ข่าวอินดี้ขยี้ทุกข่าว
ร้านตามสั่งขอปิดกิจการครับไม่ไหวแล้วนะ นี่พอไปอ่านคอมเมนต์ก็บอกเหมือนกันโอ้ยร้านเราก็เหมือนกันขายก๋วยเตี๋ยวนะขายก๋วยเตี๋ยวอะไรนะห้างเพ้ง ก็ยังไปไม่รอดก็ยังต้องปิด นี่อีกคนก็คอมเมนต์บอกว่าเงียบเหมือนกันทั่วประเทศจ้ะไม่ต้องห่วง <laughs> เนี่ยครับปิดกิจการแล้วตาอาหารตามสั่ง นะ แล้วชาวเน็ตก็คอมเมนต์ไปเหมือนกันหมดอ่ะขนาดผมร้านก๋วยเตี๋ยว นะก๋วยเตี๋ยวห้างเพ้งก๋วยเตี๋ยวอะไรเนี่ย ขนาดมีแบรนด์การันตีก็ยังไปไม่รอด เนี่ยครับเศรษฐกิจไทย นะไอ้พวกแสดงบอกอ๋อไม่เดือดร้อน ไม่เดือดร้อนอยู่แล้ว เรามีกินมีใช้มีเกียรติมีศักดิ์ศรีเพราะเราไม่ได้กินข้าวเรากินหญ้า <laughs> คนแสดงไม่เดือดร้อนนะ นะครับ เขาปิดกันทั้งประเทศแล้วตอนนี้ นะ เศรษฐกิจแย่กันทั้งประเทศแล้วตอนนี้ นายกก็ไปอังกฤษนะ ไปอะไรก็ไม่รู้นะครับไปคุยจะส่งออกจะส่งอะไร โอ้ยนะ เอา ไปไหนก็ไปเถอะนะครับ อยู่ไปก็ไม่ได้มีประโยชน์อยู่ไปก็ไม่ได้ช่วย นะอยู่ไปก็ไร้บอย อยากทำอะไรก็ทำไปเถอะ นะครับ นี่ถ้ามีลุงตู่ป่านนี้ลุงตู่โอ้โห เศรษฐกิจลุงตู่ดีคึกคักมากเพราะลุงตู่มีคนละครึ่ง ใช้ได้ทุกร้านค้า นะครับร้านตามสั่งอย่างนี้ก็ใช้ได้นะ ใช่ไหม นะครับ ไปกินข้าว50 บาทจ่าย25 บาทอย่างเงี้ยใช้ได้หมด นะ แต่พอมันไม่มีลุงตู่มันก็เป็นอย่างเงี้ยแหละครับมันก็ นะตัวใครตัวมัน ฉะนั้นตอนนี้ก็ ปิดสวิตช์ก็ถือว่าเป็นเรื่องปกตินะครับใครไม่ปิดสวิตช์นี่ตอนนี้ถือว่าแปลก นะใครไม่ปิดสวิตช์ตอนนี้ถือว่าเก่งมาก นะครับใครค้าขายดีร่ำรวยตอนนี้ได้นี่ถือว่าเก่งมาก นะ โอ้โห นะอย่าว่าแต่ร้านตามสั่งร้านอะไรอย่างเงี้ยเลยร้านข้าวแกงก็ไม่รอดช่วงเนี้ย ร้านข้าวแกงนะร้านในห้างเนี่ยโอ้โห บางห้างนี่แบบถึงขั้นล้างอ่ะ ไม่มีคนไปกินอ่ะไม่มีคนเดิน นะฟู้ดคอร์ทนี่แทบจะไม่มีคน นะครับอยู่ได้นี่ถือว่าเก่งมาก นะ ต้องอร่อยจริงๆต้องแบบขยันจริงๆอ่ะนะต้องแบบ ใครที่โตสวนกระแสได้นี่ถือว่าสุดยอดมาก นะครับ โอ้โหส่วนร้านชาวบ้านธรรมดาธรรมดาก็เจ๊งกันตามระเบียบขนาดตลาดนัดที่ว่า ดังๆนะตลาดนัดเซฟบันโกนะพ่อค้าแม่ค้าก็ยังบ่นกันเป็นแถบ ภาษาอะไรกับ ร้านตามสั่งใช่ไหม โอ้นะครับ เนื่องจากตอนนี้ YouTube มีการปรับลดรายได้เป็นอย่างมากแอดมินจึงอยากจะขอกำลังใจทุกคนนะครับสนับสนุนให้แอดมินได้ทำรายการต่อไปโดยสามารถบริจาคได้ที่เลขบัญชีนี้หรือสแกน QR Code หรือเลขพร้อมเพย์ก็ได้นะครับหรือใครสะดวกกด thank you ผ่านช่อง YouTube ก็ได้ ต้องขอกำลังใจทุกคนด้วยนะครับ